คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้สติในการตัดสินใจ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นสูตรการคำนวณหลักร้อยบนค่ะ สูตรนี้สถิติทั้งหมด 7 งวดลงให้ใหม่นะคะ สูตรหลักร้อยนี้นะคะ ก็เป็นสูตรที่แอดมินลงในสูตร 3 ตัวบนปักหลักในงวดที่แล้วค่ะ เป็น 3 ตัวบน ปักหลักนะคะ มันเข้าที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเดินอยู่ที่570 ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนนะคะ ออก 761 หลักร้อยสูตรนี้มันก็ เข้าอยู่นะคะที่เลข 7 ก็จะนำสูตรหลักร้อยนี้นะคะ มาคำนวณให้เพื่อนดูในวันที่1 ธันวา 64 นี้ค่ะ สูตรการคำนวณนะคะ จะใช้หลักแสนบวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก3บวก2บวก3ค่ะ เดี๋ยวมาดูสถิติย้อนหลังคร่าวๆนะคะ ใช้หลักแสนคือเลข1บวกร้อยหน้าครั้งที่2คือเลข3 1บวก3 1บวก3ได้4ค่ะนำ4มาบวกเลขคงที่3 2 1 4บวก3ได้7 7บวก2ได้9 9บวก3ได้12ใส่2ค่ะ ได้792นะคะ เลขเด่น ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก935หลักร้อยเข้าที่เลข9ค่ะ ต่อไปใช้0บวก8นะคะ0บวก8ได้8นำ8มาบวก8บวก3ได้11ใส่1 1บวก2ได้3 3บวก3ได้6ค่ะ เลขเด่น1 3 6ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก171หลักร้อยเข้าเลข1ค่ะ ต่อไปนะคะใช้5บวก3 5บวก3ได้8นำ8มาบวก8บวก3ได้11ใส่1 1บวก2ได้3 3บวก3ได้6ค่ะ เลขเด่น1 3 6ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก372หลักร้อยเข้าเลข3นะคะ ต่อไปใช้3บวก9 3บวก9ได้12ค่ะนำ2มาบวก2บวก3ได้5 5บวก2ได้7 7บวก3ได้10ใส่0เลขเด่นนะคะ570ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก037ค่ะ หลักร้อยเข้าเลข0ค่ะ ต่อไปใช้0บวก2 0บวก2ได้2นำ2มาบวก2บวก3ได้5 5บวก2ได้7นะคะ7บวก3ได้10ใส่0เลขเด่น570ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก761ค่ะหลักร้อยเข้าเลข7ค่ะ นี่นะคะสถิติคร่าวๆนะคะ5งวดจาก7งวดค่ะ ต่อไปนะคะจะคำนวณสูตรนี้ในงวดวันที่1ธันวาค่ะ หลักแสนคือเลข0ร้อยหน้าครั้งที่1คือเลข4ใช้0บวก4 0บวก4นะคะได้4นำ4มาบวกเลขคงที่3 2 3 4บวก3ได้7ค่ะ7บวก2ได้9 9บวก3ได้12ใส่2หลักร้อยในสูตรนี้นะคะได้เลขเด่นคือเลข7เลข9เลข2 1ใน3ตัวนี้จะมีตัวไหนมาให้เห็นจริงหรือไม่รอลุ้นไปพร้อมกันค่ะ ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ